สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.เร่งสอบด่วนปมครูการเงินย้ำให้ความเป็นธรรมโดยเร็วมอบให้ผู้อำนวยการศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัยลงพื้นที่ด่วน นายพิเชษฐ์ โพภักดีเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวถึงกรณีปรากฏข้อความทางสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการเสียชีวิตของข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ได้มอบหมายให้นายตรินก้านดอกไม้ผู้อำนวยการศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัยพร้อมนิติกรและคณะทำงานลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยทันที โดยทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ต้นสังกัดของโรงเรียนดังกล่าวได้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วโดยจะรวบรวมข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านครบถ้วนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและให้คณะกรรมการรายงานมายังสพฐ.โดยเร็วเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสพฐ.ขอแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวของคุณครูและจะดำเนินการด้วยความยุติธรรมกับทุกฝ่ายอย่างโปร่งใสและรอบคอบโดยจะไม่ปล่อยผ่านเรื่องดังกล่าวอย่างแน่นอน ทั้งนี้สพฐ.มีความห่วงใยสวัสดิภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนที่ผ่านมาจึงได้พยายามลดภาระงานครูและสร้างขวัญกำลังใจแก่ครูในหลากหลายรูปแบบมาโดยตลอด หลังจากนี้เมื่อทราบผลการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วจะดำเนินการตามขั้นตอนอย่างเร่งด่วนต่อไปค่ะ